คดีที่ศาลพิพากษาว่าการสละมรดกนั้นเนี่ย ผู้อำนวยการเขตหรือนายอำเภอ เป็นเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจ เจ้าพนักงานที่ดิน มิใช่ พนักงานเจ้าหน้าที่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5478/2550 นางกิมลีขันถมกับพวกโจทก์ นางบุญเรือนกระแสโสม กับพวก จำเลย คดีนี้โจทก์ทั้งสองฟ้อง ว่าโจทก์ทั้งสองเป็นบุตรของนางสำลิดนิ่งสมบูรณ์ นางสำลิด จำเลยทั้งสองและนางสาวตุ กะแสโฉมเป็นบุตรของนางสาครกะแสโฉม นางสาครมีทรัพย์มรดก เป็นที่ดินโฉนดเลขที่ 258 ตำบลหัวไผ่ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อนางสาครถึงแก่ความตายบุตรของนางสาครที่มีชีวิตอยู่รวม6 คนได้ให้นางสาวตุ๊ก ใส่ชื่อถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงดังกล่าวแทน นางสำลิดปลูกบ้านและอยู่บนบ้านแปลงดังกล่าวเนื้อที่3 งาน ต่อมาปี 2528 นางสำลิดได้ยกที่ดินเนื้อที่3 งานพร้อมบ้าน ให้โจทก์ทั้งสอง โจทก์ทั้งสองครอบครองที่ดินเนื้อที่3 งานโดย ความสงบเปิดเผย และเจตนาเป็นเจ้าของติดต่อกันเกินกว่า10 ปี ปัจจุบันนางสาวตุ๊กถึงแก่ ความตายแล้ว ก่อนตายนางสาวตุ๊ทำพินัยกรรมยกที่ดินแปลงดังกล่าวให้แก่จำเลยทั้งสอง โจทก์ทั้งสองบอกกล่าวแก่จำเลยทั้งสองให้แบ่งแยกโฉนดที่ดินแปลงดังกล่าวเฉพาะส่วนที่โจทก์ทั้งสองครอบครองและใส่ชื่อโจทก์ทั้งสองถือกรรมสิทธิ์ แต่จำเลยทั้งสองปฏิเสธ ขอให้พิพากษาว่าที่ดินแปลงดังกล่าวเฉพาะส่วนทางด้านทิศตะวันออกในกรอบเส้นสีเขียวตามแผนที่สังเขป เอกสารท้ายคำฟ้องหมาย2เนื้อที่3 งานตกเป็นกรรมสิทธิ์ของโจทก์ทั้งสองโดยการครอบครองปรปักษ์ ห้ามจำเลยทั้งสอง ยุ่งเกี่ยวกับที่ดินเฉพาะส่วนเนื้อที่3 งานดังกล่าว จำเลยทั้งสองให้การและฟ้องแย้งว่า บุตรของนางสาครทุกคนได้สละสิทธิ์รับมรดก โดยให้นางสาวตุ รับมรดกที่ดินของนางสาครแต่เพียงผู้เดียว โจทก์ทั้งสอง ไม่เคยครอบครองที่ดินแปลงดังกล่าวเฉพาะส่วนเนื้อที่3งาน ด้วยเจตนาเป็นเจ้าของ แต่ได้ขอนางสาวตุอาศัยอยู่ในที่ดินแปลงดังกล่าว ปี 2539 นางสาวตุถึงแก่ความตาย ก่อนตายได้ทำพินัยกรรมยกที่ดินแปลงดังกล่าวให้จำเลยทั้งสอง ขอให้บังคับโจทก์ทั้งสองและบริวารรื้อย้าย เรือนเลขที่ 125/1 และเรือนไม่มีเลขที่หมู่ 6 ตำบลหัวไผ่ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ออกไปจากที่ดินโฉนดเลขที่ 258 ของจำเลยทั้งสอง ตามแนวเส้นสีแดง แผนที่สังเขปท้ายคำให้การ ให้โจทก์ทั้งสองชำระค่าเสียหายแก่จำเลยทั้งสองในอัตราเดือนละ 10,000 บาท นับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าโจทก์ทั้งสอง และบริวารจะขนย้ายทรัพย์สินออกจากที่ดินจำเลยทั้งสอง โจทก์ทั้งสองให้การแก้ฟ้องแย้งว่า โจทก์ทั้งสองครอบครองที่ดินแปลงดังกล่าวเฉพาะส่วนเนื้อที่3งานโดยความสงบเปิดเผย ด้วยเจตนาเป็นเจ้าของติดต่อกันนานกว่า10 ปี ไม่เคยขออาศัยผู้ใดอยู่ในที่ดินเนื้อที่3งานดังกล่าว ขอให้ยกฟ้องแย้ง ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโจทก์ทั้งสองให้โจทก์ทั้งสองหรือบ้านเลขที่ 152/1 และบ้านไม่มีเลขที่หมู่ที่ 6 ตำบลหัวไผ่ อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ออกจากที่ดินพิพาทตามเส้นสีเขียวในแผนที่วิวาท เอกสารหมายจร.1 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของที่ดินโฉนดเลขที่ 258 ตำบลหัวไผ่ อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของจำเลยทั้งสอง พร้อมทั้งขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกจากที่ดินพิพาท กับให้ร่วมกันใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนจำเลยทั้งสอง โดยกำหนดค่าทนายความ 10,000 บาท คำขออื่นของจำเลยทั้งสองให้ยกโจทก์ทั้งสองอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษายืน ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับโจทก์ทั้งสองฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า พิเคราะห์แล้วข้อเท็จจริงฟังเป็นยุติได้ในเบื้องต้นว่าเดิมที่ดินโฉนดเลขที่258ตำบลหัวไผ่ บ้านศรีสะไผ่อำเภอมหาราชนครใหญ่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยากรุงเก่า ตามสำเนาโฉนดที่ดินเอกสารหมายจ1เป็นของนางสาคร กะแสโฉม นางสาครมีบุตร7คนถึงแก่ความตายก่อนนางสาคร1คน นางสาวตุ กระแสโฉมเป็นบุตรคนโต จำเลยทั้งสองกับนางสำริด ซึ่งเป็นมารดาของโจทก์ทั้งสอง ต่างเป็นบุตรของนางสาคร เมื่อนางสาครตายนางสาวตุ เป็นผู้รับโอนที่ดินโฉนดเลขที่258ต่อมานางสาวตุ ได้ แบ่งที่ดินโฉนดเลขที่258เนื้อที่5ไร่2งานให้นางสาวสุกัญญาศรีสกุล ซึ่งเป็นบุตร คนที่สอง นางสาวตุได้ทำพินัยกรรม ยกที่ดินส่วนที่เหลือให้แก่จำเลยทั้งสองเมื่อนางสาวตุตาย จำเลยทั้งสองรับโอนมรดกตามพินัยกรรม ที่ดินตามพินัยกรรมบางส่วนเป็นที่ดินพิพาทที่โจทก์ทั้งสองครอบครองมีเนื้อที่2งาน 48 7/10 ตารางวา ตามเส้นสีเขียวในแผนที่วิวาทเอกสารหมายจร1แผ่นที่2และแผ่นที่3โดยมีที่ดินพิพาท มีบ้านเลขที่ 125/1 ของนางสำริดปลูกไว้ ตั้งแต่นางสาครยังมีชีวิต เมื่อนางสำริดตายบ้านเลขที่ 125/1 ตกเป็นของโจทก์ที่2กับมีบ้านไม่มีเลขที่ของโจทก์ที่1ปลูกอยู่ในที่ดินพิพาท ปัญหาข้อแรก ที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ทั้งสองมีว่า นางสำริดนิ่งสมบูรณ์ ตกลงให้นางสาวตุกะแสโฉมลงชื่อถือกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทไว้แทนตน ดังที่โจทก์อ้างหรือนางสาวตุ ได้รับมรดกที่ดินโฉนดเลขที่258แต่เพียงผู้เดียว เพราะทายาทอื่นสละสิทธิ์ในการรับมรดกดังที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งวินิจฉัย ปัญหานี้จำเลยทั้งสองให้การว่า เมื่อนางสาครถึงแก่ความตายนางสาวตุ จึงเข้ารับโอนมรดกตามคำสั่งของนางสาคร และพี่น้องของนางสาวตุยินยอมสละมรดก ไม่ขอรับมรดกในที่ดินแปลงดังกล่าวทุกคนรวมทั้งนางสำริดมารดาของโจทก์ทั้งสองด้วย การรับมรดกของนางสาวตุ ไม่ใช่เป็นการถือกรรมสิทธิ์ที่ดินแทนทายาทตามคำฟ้องโจทก์แต่ประการใดเห็นว่า การสละมรดกนั้นกระทรวงมหาดไทยได้ออกกฎกระทรวงโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 1672 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไว้เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2481 ข้อ 14 15 และพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2495 มาตรา 40 กำหนดให้ ผู้อำนวยการเขตหรือนายอำเภอเป็นเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจ แต่ตามบันทึกถ้อยคำเอกสารจ.5 และจ.8 ซึ่งตรงกับเอกสารหมายร.4 และร.5 ทายาทของนางสาครคือจำเลยทั้งสอง นางทองขาวคนึงเหตุ นายสำเริงกระแสโฉม นางสำริดหรือสำริด นายชะอ้อนกระแสโฉม ทำไว้นั้นได้ทำไว้แก่เจ้าพนักงานที่ดิน ซึ่งมิใช่พนักงานเจ้าหน้าที่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1612 บันทึกถ้อยคำนั้นจึงมิใช่เอกสารสละมรดกตามที่จำเลยทั้งสองให้การ โจทก์ทั้งสองนำสืบถึงมูลเหตุแห่งการทำเอกสารหมายจ.5 และจ.8 โดยนำนายสำราญกระแสโฉม บุตรของนางสาครมาเบิกความว่า ตอนแรก ทายาททุกคนต้องการลงชื่อในโฉนด แต่ชื่อของนางทองขาวไม่ตรงกับสำเนาทะเบียนบ้าน ไม่สามารถใส่ชื่อทุกคนได้ เจ้าพนักงานที่ดินแนะนำให้ลงชื่อคนใดคนหนึ่งไว้ก่อนก็ได้ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากันอีก ทายาทจึงตกลงกันให้ลงชื่อนางสาวตุ ไว้ในโฉนดที่ดินเนื่องจากนางสาวตุไม่มีบุตรไม่มีสามีเมื่อนางสาวตุตายแล้วพยานกับพวกซึ่งเป็นทายาท ก็สามารถรับมรดกของนางสาวตุได้ พยานโจทก์ทั้งสองอีกปากหนึ่งคือนายชะอ้อนกระแสโฉมซึ่งเป็นบุตรของจำเลยที่หนึ่ง แต่นายชุ่มกระแสโฉมกับนางสาครจดทะเบียนแจ้งเกิดให้เป็นบุตรของนายชุ่มกับนางสาครเบิกความทำนองเดียวกับนายสำราญว่า เมื่อนางสาครตายทายาทของนางสาครทั้งหมดเว้นแต่บุตรคนที่สองซึ่งหายออกไปจากบ้าน ไปเป็น10 ปีแล้วได้ไปที่สำนักงานที่ดินปรากฏว่า สำเนาทะเบียนบ้านของนางทองขาวมีชื่อคนอื่นเป็นบิดามารดา ไม่ใช่นายชุ่มกับนางสาคร เจ้าพนักงานที่ดินจึงไม่สามารถดำเนินการจดทะเบียนให้ได้จึงแนะนำให้โอนที่ดินเป็นชื่อของนางสาวตุไปก่อนเพราะนางสาวตุไม่มีสามีและบุตรทายาทคนอื่นๆก็ยินยอมลงลายมือชื่อไว้ในเอกสาร ความจริงพี่น้องทุกคนมีความประสงค์จะแบ่งที่ดินของผู้ตาย แปลงนี้เท่าๆกัน นางสาวตู้เองก็บอกว่าจะแบ่งที่ดินให้เท่าๆกันทุกคน นางทองขาว ขั้นหนึ่งเหตุ บุตรนางสาครก็เบิกความเป็นพยานโจทก์รับว่า หลังจากนางสาครถึงแก่ความตายแล้วบรรดาทายาทของนางสาครทุกคนได้ไปที่สำนักงานที่ดิน เพื่อที่จะไปลงชื่อรับโอนที่ดินทุกคนแต่ปรากฏว่า ชื่อบิดาในสำเนาทะเบียนบ้านของพยานไม่ถูกต้อง ส่วนจำเลยทั้งสองคงมีตัวจำเลยทั้งสองอ้างตัวเองเบิกความเป็นพยานว่า ทายาททุกคนของนางสาครสละสิทธิการรับมรดกโดยตกลงยกให้นางสาวตุคนเดียวเนื่องจากนางสาวตุเป็นคนเลี้ยงดูนางสาคร และยังเป็นผู้ไถ่ถอนจำนองที่ดินดังกล่าวเห็นว่า ตามสำเนาโฉนดที่ดินเอกสารหมายจ1มีการไถ่ถอนจำนองตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายน 2509 ก่อนนางสาวตุจดทะเบียนรับโอน ที่ดินวันที่ 4 พฤศจิกายน 2525 นานมาก เมื่อนำข้อเท็จจริงที่ว่านางสำริด มีบ้านเลขที่ 125/1 ปลูกอยู่ในที่ดินพิพาทตามภาพถ่ายหมายจ2เป็นการถาวรอยู่ริมแม่น้ำลพบุรีตามแผนที่พิพาทวิวาทเอกสาร หมายจร1จึงไม่น่าเชื่อว่านางสำริดจะตกลงไม่รับมรดกของนางสาครดังที่จำเลยทั้งสองกล่าวอ้าง พยานหลักฐานที่โจทก์ทั้งสองนำสืบมามีน้ำหนักมากกว่าพยานหลักฐานของจำเลยทั้งสองข้อเท็จจริงฟังไม่ได้ตามที่จำเลยทั้งสองนำสืบว่า บรรดาทายาทตกลงแบ่งปันทรัพย์มรดกโดยให้นางสาวตุได้รับมรดกแต่เพียงผู้เดียว แต่ข้อเท็จจริงฟังได้ตามที่โจทก์ทั้งสองนำสืบว่าการที่ทายาทนางสาครทำเอกสารหมายจ5และจ8ซึ่งตรงกับเอกสารหมายร4และร5ไม่ได้กระทำเพื่อตกลงระงับข้อพิพาทซึ่งจะมีขึ้นให้เสร็จ ไปโดยสละมรดก แต่ทายาทนางสาครกระทำเพื่อให้นางสาวตุลงชื่อถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินโฉนดเลขที่258แทนทายาทของนางสาครทุกคนรวมทั้ง นางสำลิดมารดาของโจทก์ทั้งสองด้วย ที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งวินิจฉัยว่านางสาวตุ ได้รับมรดกในที่ดินโฉนดเลขที่258แต่เพียงผู้เดียวเพราะทายาทอื่นสละสิทธิ์ในการรับมรดก ไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกา ฎีกาข้อนี้ของโจทก์ทั้งสองฟังขึ้น ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยต่อไปมีว่านางสาวตุมีสิทธิทำพินัยกรรมยกที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยทั้งสองหรือไม่เพียงใดเห็นว่า คดีฟังได้ว่านางสาวตุลงชื่อถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินโฉนดเลขที่258แทนทายาททุกคนรวมทั้งนางสำริดมารดาของโจทก์ทั้งสองด้วยดังได้วินิจฉัยมาแล้ว นางสาวตุในฐานะทายาทคนหนึ่งของนางสาครคงมีฐานะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รวมในที่ดินดังกล่าว ย่อมมีอำนาจทำพินัยกรรมยกที่ดินโฉนดเลขที่258เฉพาะส่วนของนางสาวตุให้แก่จำเลยทั้งสองได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1361 และมาตรา 1646 แต่ที่ดินส่วนที่ตกเป็นของทายาทอื่นของนางสาครย่อมไม่เป็นทรัพย์มรดกของนางสาวตุที่จะทำพินัยกรรมยกให้จำเลยทั้งสองได้ เมื่อที่ดินพิพาทยังไม่ได้แบ่งกรรมสิทธิ์รวมจำเลยทั้งสองจึงไม่อาจฟ้องแย้งให้โจทก์ทั้งสองซึ่งเป็นบุตรของนายสำริด ทายาทนางสาคร หรือบ้านเลขที่ 125/1 และบ้านไม่มีเลขที่ ทั้งขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกจากที่ดินพิพาทหรือเรียกค่าเสียหายได้ที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งให้โจทก์ทั้งสองรื้อถอนบ้านขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกจากที่ดินพิพาท ไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกาฎีกาข้อนี้ของโจทก์ทั้งสองฟังขึ้น ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยประการสุดท้ายมีว่า โจทก์ทั้งสองครอบครองที่ดินพิพาทจนได้กรรมสิทธิ์หรือไม่เห็นว่า โจทก์บรรยายฟ้องว่าที่ดินพิพาทเป็นของโจทก์ทั้งสอง โดยนางสำริดมารดาของโจทก์ทั้งสองซึ่งเป็นบุตรและเป็นทายาทของนางสาครยกให้ เมื่อคดีฟังได้ว่าที่ดินโฉนดเลขที่258มีนางสาวตุลงชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แทนทายาทของนางสาคร ซึ่งรวมถึงนางสำริดมารดาของโจทก์ทั้งสองด้วย ศาลก็ไม่อาจพิพากษาให้โจทก์ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของที่ดินโฉนดเลขที่258โดยการครอบครองปรปักษ์ในที่ดินของโจทก์เองได้เพราะ การครอบครองอสังหาริมทรัพย์อันจะทำให้ผู้ครอบครองได้กรรมสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 นั้นนอกจาก จะต้องเป็นการครอบครองโดยความสงบและโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของติดต่อกันเป็นเวลา10 ปีแล้ว จะต้องเป็นการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของบุคคลอื่นด้วย หากเป็นการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของบุคคลอื่นด้วยหาก เป็นการครอบครอง ทรัพย์สินของตนเองแล้ว ก็หามีผลทำให้ได้กรรมสิทธิ์โดยในการครอบครองไม่ ที่ศาลล่างทั้งสองวินิจฉัยเกี่ยวกับประเด็นนี้ชอบแล้วพิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกฟ้องแย้งของจำเลยทั้งสองเสียด้วยนอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง ข้าราชธรรมเนียมทั้งศาลสามตามฟ้องและฟ้องแย้งให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1361 เจ้าของรวมคนหนึ่งหนึ่งจัดจำหน่ายส่วนของตนหรือจำนองหรือก่อให้เกิดภาระติดพันก็ได้ แต่ตัวทรัพย์สินนั้นจะจำหน่ายจำนำจำนองหรือก่อให้เกิดภาระติดพันได้ก็แต่ด้วยความยินยอมของเจ้าของรวมทุกคน มาตรา 1361 วรรค 3 ถ้าเจ้าของรวมคนหนึ่งจำหน่ายจำนำจำนองหรือก่อให้เกิดภาระติดพันทรัพย์สินโดยไม่ได้รับความยินยอมแห่งเจ้าของรวมทุกคน แต่ภายหลังเจ้าของรวมคนหนึ่ง ได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินแต่เพียงแต่ผู้เดียวไซท่านว่านิติกรรมนั้นเป็นอันสมบูรณ์ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1646 บุคคลใด จะแสดงเจตนาโดยพินัยกรรมกำหนดการเผื่อตายในเรื่องทรัพย์สินของตนเองหรือในการต่างๆอันจะให้เกิดเป็นผลบังคับได้ตามกฎหมายเมื่อตนตายก็ได้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1612 การสละมรดกนั้นต้องแสดงเจตนาชัดแจ้งเป็นหนังสือมอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่หรือทำเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความ